สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท Handuro Thailand มีข่าวจะมาแจ้งให้พี่ๆที่ใช้แบรนด์ Handuro Thailand ได้ทราบกันทุกคนนะครับสำหรับวิธีการเขียนใบรับประกันสินค้า และเงื่อนไขการรับประกันสินค้านะครับสำหรับเงื่อนไขการรับประกันสินค้านะครับปั๊มบาดาล submerse รับประกัน 2 ปี ปั๊มน้ำหอยโข่งรับประกัน 1 ปีนะครับและในส่วนถัดมาจะเป็นวิธีการเขียนใบรับประกันสินค้าตามตัวอย่างนะครับที่จะให้บาร์โค้ดไปทั้งหมด 4 บาร์โค้ดนะครับติดจุดใดบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ
Okay, let's go.
สำหรับตัวอย่างแรกนะครับให้ติดบาร์โค้ดที่ช่องว่างด้านบนนะครับก็เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรเลข serial วันที่ซื้อวันหมดอายุแล้วลงชื่อให้เรียบร้อยและก็ส่งมาที่ Line @handuro ได้เลยครับในส่วนที่ 2 ก็จะติดบริเวณใบพัดนะครับและในส่วนถัดมานะครับบริเวณกล่องควบคุมนะครับก็จะติดด้านหน้ากล่องควบคุมแบบนี้นะครับหรือจะติดด้านในบอร์ดก็ได้นะครับสำหรับกล่องควบคุมติดครบทั้งหมด 4 ส่วนเป็นที่เรียบร้อยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Handuro Thailand นะครับและวันนี้ผมขอแจ้งข่าวสารไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ